สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ไตรมาสสุดท้ายแล้วค่ะ ไตรมาสที่ 4 เดือนตุลาคม เดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคมนะคะ วางแผนกันค่ะ กับเรื่องราวการเงิน การงานและความรักนะคะ วางสำรับไพ่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดือน ตุลาคมนะคะ ของเพื่อนๆชาวราศีมังกรแม่ธาตุดินค่ะ ล้มลุกคลุกคลานนะคะ ล้ม100 ครั้งนะลุกให้มากกว่า101 ครั้งนะคะ ทุกโศกเศร้า กับการติดต่อค้าขายนะคะ หนักเลยค่ะ กับงาน ออนไลน์งานต่างประเทศ งานติดต่อค้าขายนะคะ เดือนตุลาคม ดวงดาวที่ อยู่ในเรือนอุปสรรคปัญหาก็คือ ดาวอังคารนะคะ เลือดลมกล้าขยันทายดาวอังคารนะลาภผลนี้ ไปเกี่ยวข้องกับ ปัญหาอุปสรรคนะคะ ถ้าจะพบกับความ มั่นคงนี้ ก็จะผ่านพ้นไปในเดือนตุลาคมนะคะ เป็นการล้มและลุกขึ้นใหม่ค่ะ การค้า งานออนไลน์งานต่างประเทศ งานสื่อโซเชียลมีเดีย ลาภผลนี้ ทางไกลนะคะ การงาน อุปสรรคปัญหา การงานอาชีพค่ะ ได้บริหารต่อไปนะคะ ก็ยังคงมีญาติมิตรที่คุ้นเคยกัน สนับสนุนการงานการค้า งานนี้ ได้บริหาร ลงตัวค่ะ มี เพื่อนสนิทที่คุ้นเคย นะคะ เพื่อนสนิท นี้ก็ ยังคง นะคะ สนับสนุนนะคะ หุ้นส่วน คู่ค้านะ คนรักคู่ครองนะ ยังสนับสนุนงานที่ตนเองมีญาณสัมผัสดี ได้บริหารการงานนี้ต่อไปค่ะ ก็การเงินก็ มั่งคั่งนะคะ มั่นคง ในระดับหนึ่งแล้ว เป็นเศรษฐีนะคะ รู้เก็บออม รู้คุณค่า ทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มานะคะ การเงิน ในเดือนตุลาคม การลงทุน การที่เริ่มนะความขยันนะผ่านความหนักเหน็ดเหนื่อยมา ก็ได้บริหารธุรกิจ เล็กๆของตนเองต่อไปมีโอกาสได้ทำธุรกิจ ส่วนตัวของตนเอง เดินหน้าต่อไปนะคะ จะมี ปัญหาอุปสรรคก็คือ ขยันมากนะ ก็ได้มาพอมั่นคงนะคะ คำแนะนำค่ะเลิกรักตนเองเป็นก็รักผู้อื่นเป็นค่ะ สายรุ้งเปรียบเหมือนมิตรภาพที่สดใสนะรัก เพื่อนรักญาติมิตรนะอันนี้ก็ได้ ทำงานที่ลงตัวด้วยหัวใจรักค่ะ รักในสิ่งที่ทำ ลงตัวค่ะ balance แล้วกับการงาน ไปต่อกันที่ เดือนพฤศจิกายน นี้เดือนพฤศจิกายน ดาวอังคาร นะก็ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือน การลงทุนดีขึ้นนะ การค้าการติดต่องานออนไลน์งานต่างประเทศการติดต่อค้าขายนะคะ ดาวอังคารดีมากลาภผลนี้ ดีขึ้นนะคะทางไกลค่ะ การลงทุนได้ลาภ การค้า ยังอยู่หนทางไกลติดต่อค้าขายดี ประสบการณ์ มีโอกาสได้ มีขวัญกำลังใจเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะอันนี้ลองเสี่ยงโชคดูมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์ โอกาส เข้ามานะคะลองเสี่ยงโชคดู มีการเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะอันนี้มีเกณฑ์เดินทางแล้วค่ะ นะ การเดินทาง ก็ไปเกี่ยวข้องกับ การโยกย้ายถิ่นนะคะ ตนเองเลยนะคะ ก็ได้ พบกับการได้รับการสนับสนุนจากญาติมิตรพระพฤหัส เป็นสามกับลัคนา งานนี้ก็ได้เดินทางโยกย้ายนะคะ เดินทางไกลค่ะ ก็ได้ทำงานแล้ว ได้พบกับ เดินทางไกล ได้พบกับญาติมิตรนะคะ พระพฤหัสเป็นสามกับลัคนาได้พบกับผู้ใหญ่ญาติมิตรพี่น้องเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยกันนะคะ อันนี้ก็ ชอบ เข้าวัดถือศีลปฏิบัติธรรมมุ่งไปทาง ใช้ชีวิตงานรูทีนงานประจำ งานนี้ก็ อยู่บนทางสายกลาง นี้ได้เดินทางไปพบญาติมิตรญาติผู้ใหญ่แล้วก็เข้าวัดถือศีลปฏิบัติธรรมการเดินทางไกลนี้ การเงินดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าได้ เข้าถือศีลปฏิบัติธรรมพระให้คุณนะคะพระให้ลาภ การเงินนี้ดีมากนะ การเงิน เดือนพฤศจิกายนนะคะ ได้ลาภ จากการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย ความรุ่งเรืองการได้รับ การอุปถัมภ์ส่งเสริมอันนี้ก็ มีญาณสัมผัสดี พระให้คุณ ยิ่งถือศีลปฏิบัติธรรมนะเป็นความเชื่อนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยอันนี้เดินทางไปไหนใกล้ไกลก็สำเร็จนะการเงินมั่งคั่งร่ำรวยมากยิ่งขึ้นค่ะ ผูกพัน กับลาภผลด้วยปัญญานี้ก็มีประสบการณ์ มากยิ่งขึ้น งาน ออนไลน์งานต่างประเทศสิ่งที่ได้มาก็รุ่งเรืองได้รับ ความสำเร็จมีชื่อเสียง อันนี้ก็ได้ทำงาน เกี่ยวข้องกับงานสอนงานถ่ายทอดวิชาความรู้อันนี้ก็เป็น สายมูก็ได้นะคะ ให้คำแนะนำคำปรึกษา ดีค่ะได้เปิดคอร์สหลักสูตรออนไลน์ระยะสั้นๆนะคะก็ได้พบกับความสำเร็จริเริ่มสร้างสรรค์ไอเดียนะเฉลียวฉลาด นะประสบการณ์นี้สิ่งที่ได้รับก็คือได้รับ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และ ประสบความสำเร็จกับงาน ปัญญามีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนนะคะ Inspiration ค่ะ เกิดแรงบันดาลใจเหมือนนกน้อยโบยบินออกสู่โลกกว้างค่ะ เป็นผู้นำ ที่ดีเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีค่ะ เดือนพฤศจิกายน เดือนพฤศจิกายน ดาวที่ย้ายราศี ก็มี ดาว อาทิตย์พุธศุกร์นะคะก็ย้ายมาอยู่ในเรือน ราศี พระพฤหัสนะคะ ตนเองก็ได้ มีเสน่ห์นะคะ เสน่ห์ในเรื่องของความสามารถนะความรู้ความสามารถเรื่องการงาน นี้เดินทางไกลไปแล้วค่ะโยกย้ายถิ่นมี การเงินจากหนทางไกลนะลุ้นต่อไป ก็รู้คุณค่าของทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มารู้คุณค่า ของการเงินนะคะ เป็นเศรษฐีไปแล้วเศรษฐีใจบุญนะ มีธุรกิจของตนเองเล็กๆนะอาหารการกินพร้อมก็ไม่ประมาทกับการเงินรายได้นะคะ รู้มันเพียรเก็บออมก็มีการเงินเก็บออมในบัญชีนิ่งเลยค่ะก็ขยายการงานอาชีพนี้ต่อไป การงานนะคะ ตนเองค่ะ ก็มีการงาน เกี่ยวข้องกับทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะคะ งานที่อยู่เบื้องหลังนะคะได้ประสบความ สำเร็จ ก็มีความมั่นคง ลาภผล จากความขยันนะคะ งานเกี่ยวข้องกับ การใช้ปัญญาความรู้มีญาณสัมผัสมีลางสังหรณ์ดีนะคะนำมา เป็นงานที่ยศศักดิ์ตำแหน่งนี้ ประสบความสำเร็จมีการเงินเข้ามาหมุนลุ้นเก็บออมธุรกิจมีบ้านเล็กๆรถสักคันของตนเองนะคะรู้เก็บออมค่ะ การงานการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ปัญญาวิชาการความรู้นะคะ ประสบความสำเร็จ เริ่มตั้งแต่พฤศจิมาแล้วค่ะพฤหัส เป็นสามแก่ลัคนานะคะประสบความสำเร็จ จากปัญญาความรู้ทำให้ฐานะ การงานมั่นคงอันนี้การเงิน ก็มีเกณฑ์ ดีนำไปเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องบ้าน ที่อยู่อาศัย อาหารการกินพร้อมงานหลังเล็กๆนะคะ ความสมบูรณ์มาเยือนแต่ก็ต้องบริหาร การเงินเพราะว่า ลุ้นหมุนในเรื่องของการเงินถ้ารู้คุณค่าเก็บออมให้มั่นคงก็ ไม่มีอุปสรรคนะคะ Peace ค่ะสันติสุขเกิดขึ้นที่ใจเราไม่ใช่ที่ใครนะโอบกอดเอาไว้ค่ะเดือน ธันวาคมนี้ก็ มีความสุขค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะโชคดีค่ะ